ตอนที่สิบเอ็ดนะครับเริ่มมาที่ฝั่งราชาของอาณาจักรเนี่ยได้พูดคุยกับลูกน้องว่าการที่เจ้าผู้ที่ซึ่งขังข้าไว้ในปราสาทแห่งนี้มาด้วยตนเองแสดงว่าประเทศนี้พ่ายแพ้แล้วสินะ ซึ่งก็ตอบว่าคงเป็นเช่นนั้นฝ่าบาท เราติดต่อไม่ได้ทั้งกองทัพและทูตที่ส่งไปแม้แต่องค์ชายซาแนกเอง ราชาก็บอกด้วยความเศร้าโศกว่า เฮ้ยทั้งพี่เจ้าและเจ้าก็จากไปก่อนพ่องั้นหรือ จากนั้นเนี่ยราชาเนี่ยก็สั่งให้ลูกน้องไปบอกคนในปราสาททุกคนว่าให้หยุดทำงานได้นะครับแล้วก็ให้อาศัยเวลากลางคืนเนี่ยหนีไปอาจจะหนีไปได้บ้างเจ้าเองก็ด้วย ส่วนข้าเนี่ยจะอยู่ที่แห่งนี้ เป็นราชาองค์สุดท้ายของที่นี่เพื่อรอต้อนรับผู้ที่ต้องการประเทศนี้ก็แล้วกัน ส่วนฝั่งฮิวมาและพรรคพวกที่ได้ทำงานรับใช้ท่านอาอยู่เบื้องหลังนะครับก็ได้แชลเทียเนี่ยมาพาออกไปก่อนหน้านี้ตามคำสั่งของท่านอายนะครับโดยมีเสบียงอาหารให้เพียงพอ ตัดมาที่ฝั่งหน้าอาณาจักรในตอนนี้กองทัพของโกกิวตัสและมาเร่ก็กำลังมุ่งหน้าเข้าเมืองแล้วท่านไอตัวปลอมและอัลเบโดเองเนี่ยก็อยู่ที่นี่นะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลของคนที่อาจจะเป็น player อยู่เบื้องหลัง ที่ผมเรียกว่าท่านไอตัวปลอมเนี่ยเพราะนี่คือ เอ็น พี ซี ของท่านไอนะครับผู้พิทักษ์แห่งชั้นมหาสมบัตินาซาริก Pandora Exter นั่นเองนะครับด้วยความสามารถของ Pandora Actor เนี่ยก็คือการ Copy คนที่ต้องการได้มากสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Pandora ได้พูดย้ำว่าเป้าหมายคือการเก็บข้อมูลต่อให้พลาดก็อย่าฆ่าเชียวล่ะอัลเบโดก็บอกว่าเข้าใจแล้วน่าเออ <coughs> ไม่สิรับทราบค่ะท่านนายจะได้เนียนๆนะครับว่าเป็นท่านนายตัวจริง ไม่นานนะครับหยาดสีชาติก็มานั่นก็คือลุงของกลุ่มกุหลาบครามนะครับโดยเปิดการโจมตีด้วย Chain Dragon Lightning ทำให้ Undead Knight เนี่ยตรงนั้นเนี่ยตายไปหมดเลยนะครับแต่ทว่าก็ทำอะไร Pandora Exter กับท่านอัลเบโดไม่ได้ท่านด้วยนะ Pandora เนี่ยก็เลยให้อัลเบโดเนี่ยไล่ตามไปนะครับหลังจากไล่ตามไปสักพักหยาดสีชาติก็หยุดหนีแล้วก็โจมตีกรอบโดยใช้ปืนละเวทที่ทำให้ตายทันทีแต่ก็ทำอะไรอัลเบโดไม่ได้อยู่ดี อัลเบโดเนี่ยก็ลองต่อยไปทีนึงนะครับปรากฏว่าเกราะเนี่ยไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับกลับเปราะบางกว่าที่คิดซะอีกจากนั้นอัลเบโดและหยาดสีชาติก็พูดด่ากันไปมานะครับโดยฝั่งนั้นเข้าใจว่าอัลเบโดเนี่ยคือผู้นำสูงสุดของอาณาจักรมนตราแทนที่จะเป็นราชันมนตรานะครับประมาณว่าพี่แกเนี่ยคิดซ้อนไปอีกทีว่าเอาชื่อราชันมนตรามาบังหน้าแต่จริงๆผู้นำสูงสุดคืออัลเบโด ฝั่งแพนโดราที่ยืนอยู่ในตอนนี้คู่ต่อสู้ก็ปรากฏตัวนะครับนั่นก็คือเกราะที่ถูกควบคุมโดยราชันมังกรผู้ที่ถูกเรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้โดยแพนโดราเนี่ยตรวจสอบดูสถานะปรากฏว่าสเกลพลังที่มีเนี่ยเป็นค่า เอช พี ซะส่วนใหญ่เลยนะครับโดยราชันมังกรได้ใช้ความสามารถกำแพงกั้นโลกไปซึ่งก็ทำให้ค่า เอช พี ในตัวเนี่ยหายไปเยอะแต่ฝั่งแพนโดราก็ยังไม่รู้ว่ามันคือ skill อะไรนะครับ ซึ่งฝั่งราชันมังกรได้บอกแพนโดราว่าตนชื่อริคุอากาเนเอียแพนโดราได้บอกว่าเขารู้จักเกราะแพลตินัมนั่นที่ริคุใช้ซึ่งเป็นของสิบสามวีรบุรุษในอดีตหลังจากนั้นแพนโดราเนี่ยก็ได้เสนอให้ริคุมาอยู่ใต้อำนาจแต่ริคุก็ไม่ตกลงนะครับ พร้อมกับใช้ความสามารถอาภรณ์แห่งแสง ซึ่งก็ทำให้ เอช พี เนี่ยลดลงไปอีกแล้วแพนโดราที่ยังไม่รู้ว่าสองความสามารถนั้นคืออะไร เลยกะว่าจะวาร์ปถอยไปตั้งหลักก่อน แต่ก็ไปติดกับข่ายอาคมเข้า ซึ่งก็คือกำแพงกั้นโลกที่ใช้ก่อนหน้านี้ จากนั้นริคุก็เปิดการโจมตีแบบทุบอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้ผลแพนโดราเนี่ยก็สวนด้วยการใช้คอน knockback ให้กระเด็นออกเพื่อรักษาระยะห่างในการใช้เวทแพนโดราได้รู้ว่าสิ่งที่ริคุควบคุมอยู่คือทั้งห้าชิ้นเลยนะครับ ก็คืออาวุธสี่อย่าง และก็เกราะแพลตินัมนั่นอีกหนึ่ง หมายความว่าตัวจริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่แพนโดราเนี่ยได้อัญเชิญ undead ระดับสิบดูมลอดออกมาถ่วงเวลา เพื่อดูความสามารถ หลังจากเก็บข้อมูลได้เพียงพอ ก็ได้ติดต่อกับอัลเบโดว่าได้เวลากลับแล้ว หลังจากนั้นดูมลอดก็ถูกจัดการแพนโดราได้อัญเชิญระดับสิบอีกตัวก็คือ Elemental Scout ที่สามารถใช้มหาเวทของมหาภูตทั้งสี่ได้แพนโดรายังคุยไม่เสร็จดิคุก็จะเปิดเลยนะครับแพนโดราก็เลยหมอบลงกับพื้นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยใจเย็นลูกพี่ข้าไม่ได้สู้กับเจ้าตั้งแต่แรกแล้วเดิมทีก็เกิดจากราชอาณาจักรเนี่ยมาปล้นเสบียงพวกข้าหลังจากพูดถ่วงเวลาสักพักอัลเบโดเนี่ยก็ทะลวงกำแพงกั้นโลกเข้ามานะครับแล้วก็โจมตีริคุพร้อมกับบอกเนียนๆว่าบังอาจล่วงเกินท่านอายแล้วก็กำลังจะไล่ตามไปจัดการนะครับแต่แพนโดราในคราบท่านอายเนี่ยก็บอกว่า <coughs> ไม่ต้องไป ริคุเนี่ยก็เลยกลับไปนะครับตอนนี้ฝั่งอาซูสแห่งหยาดสีชาติเนี่ยก็ยืนมองอาณาจักรก่อนที่ราชันมังกรจะมาหาซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็รู้จักกันนะครับ ฝั่งอาสูรเนี่ยเรียกราชันมังกรว่าสัวซึ่งเป็นชื่อจริงๆที่ไม่ใช่ริคุนะครับสัวได้ถามอัลเบโดว่าเป็นยังไงไออัลเบโดนะอาสูรได้บอกว่า เธอนั้นเอ้ยเขานั้นเทียบกับเธอไม่ได้เลยนะครับ อาซูต้องใช้ทั้งอาวุธและ skill ทั้งหมดเพื่อหนีมาขอโทษที่ถ่วงเธอไว้ได้ไม่นานพอแล้วฝั่งราชันมนตราล่ะ สัวก็บอกว่าน่าเสียดายที่ข้าเองก็ทำไม่สำเร็จ อาสูรได้พูดขึ้นว่าราชาอาณาจักรคงล่มสลายจริงๆแล้วสินะ สัวก็ได้พูดขึ้นว่าอืมเจ้าอุตส่าห์มาช่วยแต่ก็ยังไม่สำเร็จข้าต้องขอโทษด้วย เป็นเพราะข้าประเมินพลังของราชันมนตราต่ำเกินไปเจ้านั่นแข็งแกร่งที่ข้าคิดไว้ <coughs> โดโดนี่แค่แพนโดรา actor เองนะพี่มังกร แล้วราชันมังกรสัวที่ควบคุมเกราะก็คือมังกรในภาคก่อนตัวนี้นั่นเองนะครับสัวได้พูดกับตัวเองว่ากำแพงกั้นโลกที่แม้แต่ราชันมนตรายังทำลายไม่ได้แต่อัลเบโดกลับทะลุเข้ามาได้การที่จะเข้ามาในกำแพงกั้นโลกได้ ต้องเป็นใช้ผู้ใช้เวทมนต์ต้นกำเนิดหรือถือครอง World Item เท่านั้นไม่น่าเชื่อว่าจริงๆแล้วอัลเบโดเป็น player แล้วราชันมนตราเป็น เอ็น พี ซี งั้นหรือ หากจะมองว่าปลอดภัยกว่าถ้าให้ตัวเองอยู่อันดับสองอืมหรือเป็นไปได้ว่ามี World Item สองชิ้น แต่ราชันมังกรทุยราชันมนตราไม่ได้พกมาด้วยหรือเปล่านะจริงๆแล้วกิลด์พระเอกเนี่ยครอบครอง World Item มากที่สุดในเกมแล้วนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ชิ้นจากทั้งหมดสองร้อยชิ้นในเกมและสุดยอด World Item อย่าง The Twenty ยี่สิบ ชิ้นจากสองร้อยนะครับ เรียกได้ว่ามังกรโดนต้มเลยนะครับตอนนี้ เพราะว่าไม่รู้ว่านี่แค่แพนโดร่า actor ไม่ใช่ทนายตัวจริงนะครับ ฝั่งแพนโดร่าและอัลเบโดตอนนี้ก็กลับมารายงานให้ท่านไอจบตอนที่สิบเอ็ด ตอนที่สิบสองนะครับก็เริ่มมาที่การรายงานของอัลเบโดและแพนโดร่าและด้วยความที่ท่านไอเนี่ยสร้างแพนโดร่ามาด้วยความกาวเนี่ยมันก็รายงานแบบกาวๆเบียวๆนะครับและรายงานมาถึงตอนที่ตนเองหมอบให้ฝ่ายตรงข้ามหยุดโจมตีอัลเบโดก็พูดแทรกขึ้นมาว่าอืมเจ้าที่ปลอมตัวเป็นราชันมนตราคือท่านอายผู้นำเบ็ดเสร็จแห่งมหาสุสานนาซาริกมันเหมาะสมเลยหรือที่เจ้าจะหมอบกราบเช่นนั้นแพนโดร่าเนี่ยก็เพิ่งเอะใจนะครับแล้วก็บอกว่าอืมน่าน่าสิเป็นการกระทำที่ท่านอายจะไม่ทำโดยเด็ดขาดแพนโดร่าก็กำลังจะขอโทษนะครับแต่ท่านอายก็พูดขึ้นว่าไม่เป็นไรการหมอบกราบไม่ได้เสียอะไรมันทำให้เราได้ข้อมูลจากฝ่ายตรงข้ามมาแถมยังอาจจะทำให้ฝั่งนั้นคิดว่าเราไม่เก่งเท่าไหร่ก็ได้ ทำได้ดีมากจากนั้นเนี่ยก็คุยกันถึงเรื่องกำแพงกันโลกที่ริคุใช้นะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่ระหว่าง skill กับ world item แต่ตอนที่ใช้เนี่ย เอช พี เนี่ยลดลดลดลงไปเยอะมากทั้งการเคลื่อนไหวต่างๆก็ลดเช่นกันท่านนายก็บอกว่าอืม ไม่เคยได้ยินเลยนะว่ามี world item ตัวไหนลดเลือด แล้วก็พูดต่ออีกว่าเรายังได้ข้อมูลของฝ่ายนั้นมาไม่ครบเห็นทีต้องลองไปแพ้ให้กับริคุนั่นอีกรอบเพื่อข้อมูลแล้วล่ะ เราผู้พิทักษ์ก็ตกใจนะครับว่าจำเป็นต้องแพ้หรือเปล่านะท่านนายก็บอกว่าถ้าเราแพ้เพื่อข้อมูลแลกมากับชัยชนะที่สมบูรณ์แบบไม่ได้เสียหายอะไรหรอก ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็รับทราบตามนั้นท่านไอก็พูดในใจตัวเองว่าอืมที่ต้องแพ้ก็เพื่อข้อมูลนี่แหละเพราะว่าไม่อยากต้องการพลาดถึงตายถ้าข้อมูลไม่ครบนะ ซึ่งในโลกนี้ยืนยันได้ว่า เอ็น พี ซี เนี่ยคืนชีพได้ที่ท่านไอคืนชีพขึ้นมาต่างๆแต่ก็ไม่มีอะไรยืนยันว่าหากท่านไอพลาดตายเนี่ยจะคืนชีพได้เหมือน เอ็น พี ซี เลยจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลให้มากเพื่อลดความเสี่ยงลง จากนั้นท่านไอก็บอกว่าจะกลับไปยังอาณาจักรเพื่อตรวจดูการรุกรานของโคคิวทัสและก็เข้าปิดฉากในช่วงท้าย ตัดกลับมาที่ฝั่งอาณาจักรในตอนนี้ที่กำลังจะล่มสลายแล้ว ตอนนี้เนี่ยกลุ่มกุหลาบครามเนี่ยได้มาที่ปราสาทและมาหาองค์หญิงเรนเนอร์พร้อมกับสร้างเรื่องว่าหิวชานั่นนี่เพื่อให้เบรนเนี่ยออกไปจากห้องนี้และไปช่วยเตรียมชาจากนั้นทั้งหมดก็เปิดการโจมตีใส่ลาคิวส์ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มทั้งใช้พิษห้าชนิด ทุบต่อยตีใช้ skill ทำให้เวทของเธอเนี่ยอ่อนแอลงและสุดท้ายถึงใช้ skill ควบคุมจิตใจของ อี ยู ไอ นะครับ แล้วก็ได้สั่งให้เธอเนี่ยรักษาตัวเอง องค์หญิงเรนเนอร์เนี่ยก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นตรงหน้าโดยให้เหตุผลว่าพวกเธอก็ไม่ทำร้ายกันโดยไม่มีเหตุผลหรอกใช่ไหมคะ อี วิว ไอ เลยทุกคนก็บอกว่าที่โจมตีลาคิวส์แบบเนี้ยเพราะว่าลาคิวส์เนี่ยอยากจะปกป้องเมืองแต่ถ้าว่าพวกเธอเนี่ยคิดว่าชีวิตของพวกพ้องสำคัญกว่าเมืองและถ้าบอกเธอตรงๆเธอก็จะไปลุยคนเดียวอยู่ดีก็เลยต้องสร้างสถานการณ์ให้เธอเนี่ยอ่อนแอที่สุดก็คือไม่ได้ใส่ไอเทมเวทมนต์และโจมตีให้เธออ่อนแอ จึงสามารถใช้เวทควบคุมจิตใจได้ผล จากนั้นอีวิลไอก็ถามว่าพวกนายจะหนีไปด้วยไหม ซึ่งองค์หญิงเนี่ยก็ไม่ไปนะครับ รวมถึงเบรนที่กลับมาก็บอกว่าจะไม่ไปเช่นกัน เพราะเขาจะไม่หนีอีกแล้ว หลังจากที่พวก Evil Eye teleport ไปเนี่ย เบรนเนี่ยก็ได้เอาดาบที่กาเซฟใช้คืนให้กับไคลม์โดยให้ไคลม์เนี่ยเอาไปให้อาณาจักรต่อ เพราะเบรนเนี่ยกำลังจะไปท้าสู้กับกองทัพของราชันมนตรานะครับ ก่อนไปเนี่ยเบรนก็ได้พูดว่า ตอนที่ได้เจอกับนายและคุณเซบัสทำให้ฉันลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ฉันไปแล้วนะ ไคลม์เนี่ยก็ซึ้งใจนะครับ ก่อนที่จะเอาไปคืนเนี่ย องค์หญิงเนี่ยก็ได้ลองถือดาบดู ไคลม์ก็ตกใจนะครับ เพราะดูไม่เหมือนคนที่เคยจับดาบครั้งแรกนะ ทัพของโคคิวทัสนะครับได้พังกำแพงเข้ามาพร้อมกับไอเย็นที่พร้อมจะแช่แข็งทุกสิ่ง ส่วนออร่าในตอนนี้ก็เข้ามาพร้อมกับสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเขา อืม น่ารักแหละ น่ารัก เพื่อเอาไปเอาของบางอย่างที่สมาคมจอมเวทของอาณาจักร เบรนได้เดินมาจนพบกับทัพของโคคิวทัส และพร้อมที่จะสู้ เบรนได้ใช้ยา buff ทุกอย่างที่เป็นไปได้ จากนั้นเบรนก็ได้แนะนำตัวเองว่าข้าคือเบรนอันกลอส โคคิวทัสก็ได้แนะนำตัวว่า หนึ่งในข้ารับใช้ราชันมนตราท่านไอซ์อูนโกผู้สูงส่งโคคิวตัส เบรนก็คำนับขอบคุณนะครับที่โคคิวตัสเนี่ยยอมแนะนำชื่อนะครับ โคคิวตัสได้ให้เกียรติเบรนด้วยการนำสุดยอดอาวุธของเขาออกมา นั่นก็คือดาบสังหารเทพ และถือมาด้วยสองมือ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ในตอนภาคที่สองหมู่บ้านลิซาร์ดโคคิวตัสเนี่ยถือมันมือเดียว เพราะว่าลิซาร์ดออนแอร์ไม่มีความจำเป็นต้องถือสองมือ เบรนเข้าใจทันทีที่เห็นโคคิวตัสถือสองมือ หมายความว่าเขาให้เกียรติเบรนที่แม้จะด้อยกว่า เบรนที่ใช้สุดยอดวิชาดาบสุดท้ายของเขา ที่ตัดเล็บที่แท้จริง เป็นไง ชื่อแม่งฮานะครับ เพราะตอนภาคก่อนที่พี่เคตัดปลายเล็บของเชลเทียนะครับ แต่นั่นก็ไม่มากพอที่จะทำให้โคคิวตัสล้ม การฟันของโคคิวตัสเพียงครั้งเดียว ก็ดับชีวิตของเบรนอังกลอสลง แต่โคคิวตัสเนี่ยก็ไม่ได้ฟันให้ขาดนะครับ จากนั้นโคคิวตัสก็พูดว่า อืม หากมาอยู่ภายใต้นัสริก คงทำประโยชน์ให้ได้มากมาย แต่ข้าไม่อาจดูแคลนนักรบที่แท้จริงได้ เบรนได้ให้ทัพตุ้ยโคคิวทัสได้ให้ทัพที่มาด้วยแช่แข็งร่างของเบรนเอาไว้ และโคคิวตัสเนี่ยก็เดินอ้อมไปอีกฝั่งก่อนจะไปต่อ โดยไม่เดินผ่านร่างของเบรนอังกลอส เพื่อให้เกียรติในฐานะนักรบ จบตอนที่ สิบสอง ตอนที่ สิบสาม นะครับ ตอนสุดท้ายของภาคที่สี่นี้ เรื่องเนี่ยเริ่มมาที่มาเร่ที่พร้อมจะใช้แผ่นดินไหวถล่มเมือง โดยก็กำลังพูดปลุกใจตัวเองอยู่ ทางด้านของเรเนอร์และไคลม์ก็ยังอยู่ในปราสาทนะครับ โดยเรเนอร์ได้ไปหาราชาหรือพ่อของตัวเอง ตอนแรกราชาเนี่ยจะเอาสมบัติที่สืบทอดของอาณาจักรไปโชว์แก่ท่านอาย โดยในฐานะกษัตริย์องค์สุดท้ายจะไม่ยอมให้เสียชื่อเด็ดขาด และได้ขอให้ไคลม์พาเรเนอร์หนีไปซะ โดยจะยกเรเนอร์ให้เป็นการตอบแทน แต่ไคลม์ก็ไม่ทำนะครับ เพราะเขาเนี่ยฟังคำสั่งของเรเนอร์ ถ้าเรเนอร์จะไปเขาถึงจะไป จากนั้นเรเนอร์ก็บอกว่าเขามีไอเดียโดยการนำสมบัติและมงกุฎนี้ไปซ่อนเอาไว้ เพื่อไม่ให้ท่านอายเนี่ยตามหาเจอ และก็บอกแก่ท่านอายว่า ถ้าเจ้าไม่มีมงกุฎแสดงว่าเจ้าไม่ใช่ผู้พิชิตที่แท้จริง เพื่อเป็นการไม่ให้ท่านนายเผาเมืองและไปหามงกุฎก่อน โดยให้คลายเนี่ยเอาไปซ่อน และขอให้คลายกลับมาอย่างปลอดภัย ฝั่งออร่าในตอนนี้ก็มาถึงที่เก็บไอเทมเวทมนต์แล้วนะครับ แต่ก็มีอาจารย์สอนดาบของกาเซฟมาขวางทางเอาไว้ ออร่าก็บอกว่าตนไม่มีเวลามาก หากหลีกทางเนี่ยจะไว้ชีวิต แต่ตะลุงนี่ก็ไม่ยอมหลีกทางนะครับ ยังพูดชื่อไม่ทันจบเลยออร่าก็สอยหัวขาดด้วยธนูเลย ดอกเดียวหัวเบะตายเลยนะครับ และให้สัตว์เลี้ยงที่มาด้วยเนี่ยจัดการพวกที่เหลือ ฝั่งคลายในตอนนี้ หลังจากที่เอาไปซ่อนเสร็จก็พบว่าปราสาทเนี่ยถูกแช่แข็ง และบ้านเมืองถูกเผาไปแล้ว จึงรีบกลับไปที่ปราสาทและไปยังท้องพระโรง ซึ่งเหล่าลูกน้องของโคกิทัสที่อยู่ด้านหน้าประตู ได้พูดกับคลายว่า เข้าไปสิ มนุษย์คนสุดท้ายของปราสาทแห่งนี้ พอคลายเข้าไปเนี่ย ภาพที่เห็นก็คือท่านอายที่นั่งอยู่บนบัลลังก์กับผู้พิทักษ์เดเมรุส โกกิวตัส และอัลเบโด พร้อมกับองค์หญิงเรนเนอร์ที่มือเปื้อนเลือดกับดาบของกาเซฟที่ตกอยู่ข้างศพของราชา เดมิรุสได้ใช้คาถาสั่งให้หมอบกราบ เพราะอยู่ต่อหน้าท่านอาย คลายจึงพูดว่า อืม ใช้เวทควบคุมจิตใจให้องค์หญิงเรนเนอร์ฆ่าพ่อตัวเองสินะ ท่านอายก็พูดขึ้นว่า อืม จำได้แล้ว เจ้าที่อยู่กับกาเซฟตอนนั้นสินะ คลายคาถาเถอะ เดมิรุส หลังจากนั้นคลายก็ไปหยิบดาบกาเซฟเลยได้พูดว่า ความเบียวเต็มพิกัด ถ้าไม่มีแกอยู่ ราชาอาณาจักรคงจะสงบสุข และองค์หญิงก็จะไม่ต้องโศกเศร้า จากนั้นนะครับ คลายเนี่ยก็เข้าไปเปิดท่านอาย แต่แค่ต่อยท่านอาย คลายก็เจ็บมือตัวเองแล้วนะครับ ท่านอายเนี่ยก็คว้าคอไว้แล้วก็พูดว่า <laughs> หากนี่เป็นนิทาน อารมณ์ที่เดือดพล่านคงปลุกพลังที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมา เป็นเหตุที่ทำให้ชนะข้าได้ หากแต่นี่คือชีวิตจริง ไม่มีทางเป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อขว้างคลายมาไปกระแทกกับกำแพงแล้วท่านอายเนี่ยก็พูดว่า เจ้าไม่ต้องคร่ำครวญไป โลกนี้มันไร้ซึ่งความยุติธรรมตั้งแต่เจ้าลืมตาดูโลกแล้ว โลกนี้ไม่มีความเท่าเทียมอะไรทั้งสิ้น สิ่งเดียวที่ยุติธรรมและเท่าเทียมคือความตาย ซึ่งก็คือข้าผู้นี้ จากนั้นเนี่ยท่านอายเนี่ยก็โยนดาบให้คลายอีกครั้งนะครับ แล้วก็สู้กันด้วยดาบ แม้คลายเนี่ยจะใช้ทะลุขีดจำกัดจากแหวนที่ได้มาจากกาเซฟ ก็ยังเอาชนะท่านอายไม่ได้นะครับ อืมมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะ ท่านอายเนี่ยก็ได้ฟันไหล่คลายไปจนเลือดสาดนะครับ ก่อนจะใช้แกร็บฮาร์ดทำให้คลามตาย จากนั้นเนี่ยคลายก็ตื่นขึ้นมาอีกทีบนเตียงนะครับ ด้วยการชุบชีวิตจากท่านอาย และก็เห็นเรนเนอร์ข้างๆ องค์หญิงกันแหละ เรนเนอร์ก็บอกว่าตอนนี้เขาไม่ใช่คนแล้ว เพราะถูกเปลี่ยนให้เป็นปีศาจโดยราชันมนตรา เรนเนอร์ก็เล่นละครอีกนิดหน่อยว่า เขาถูกทำให้กลายเป็นปีศาจและมีชีวิตนิรันดร์ อยู่คนเดียวคงเหงาแน่ คลายช่วยมาเป็นปีศาจเพื่ออยู่กับฉันได้ไหม คลายเนี่ยก็ตกลงนะครับ จากนั้นเรนเนอร์ก็พูดต่อว่า เฮ้ย ฉันสัญญาว่าจะจงรักภักดีต่อท่านราชันมนตรา แลกกับให้คลายคืนชีพขึ้นมา ดังนั้นคุณช่วยจงรักภักดีต่อท่านราชันมนตราเหมือนกันได้ไหม ซึ่งคลายเนี่ยก็ตกลงนะครับ และแผนการของเรนเนอร์ทั้งหมดเนี่ยก็สมบูรณ์ เรนเนอร์ออกมาจากห้องแล้วก็พบกับอัลเบโดข้างนอกโดยได้พูดขอบคุณอัลเบโดที่ช่วยหายาพิษใส่ในอาหารทำให้เด็กๆที่บ้านกำพร้าเนี่ยตายหมดเลยนะครับอืมที่ตอนแรกๆที่มันไปเล่นด้วยเลยองค์หญิงแม่งร้ายมั่งแต่แรกนะ ช่วยการแสดงในท้องพระโรงโดยขอให้ราชันมนตรามาร่วมอัลเบโดก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะการล้มล้างอาณาจักรในครั้งนี้ได้เจ้าเสนอแผนเกือบทั้งหมด ข้ารู้ความสามารถของเจ้าดีต่อไปก็นำมันมาใช้เพื่อนาสนิกเถอะท่านอายก็ลงแรงไปมากเพราะคาดหวังไว้สูงอย่าทำให้ท่านผิดหวังล่ะ รางวัลที่เหมาะสมกับแรงงานเจ้าในหลายอีกพันปีข้าขอมอบไว้ให้ก่อนแล้วกันมันคือเมล็ดพันธุ์แห่งความเสื่อมที่มอบให้เธอก่อนหน้านี้นะครับ เรนเนอร์ก็พูดว่าขอบพระคุณมากค่ะ ฉันจะทำงานให้มากกว่าที่ฉันได้รับฝากคำขอบคุณไปยังราชันมนตราด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยอัลเบโดก็ไปเรนเนอร์ก็พูดกับตัวเองว่า <laughs> ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะเป็นคนที่โชคดีขนาดนี้ เพียงแค่ขายชาติก็ทำให้ฝันเป็นจริงกันเลยเนี่ยคลายม์เรามาอยู่ด้วยกันจนชั่วนิดนิรันดร์เถอะนะ ก่อนอื่นเลยภายในวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครั้งแรกกันดีกว่าเฮ้ หรือเก็บไว้ก่อนดีนะ แล้วเรนเนอร์เนี่ยก็เริ่มร่ายรำเต้นด้วยเพลงความสุขใจอ๋อด้วยความสุขใจต่างหาก คนที่ทำให้ราชอาณาจักรต้องล่มสลายก็คือองค์หญิงแห่งอาณาจักรเรนเนอร์นี่เองนะครับ จนอาณาจักรล่มสลายพ่อตายก็ยังไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอต่างหากคือคนที่ทรยศเพื่อความฝันเดียวของเธอคือ การกลายเป็นปีศาจและอยู่เอากับสัตว์เลี้ยงแสนรักอย่างคลายไปตลอดกาล ในตอนสุดท้าย End Credit ก็เฉลยปมหลายๆอย่างในภาคก่อนของอาณาจักรนะครับก็ไปตามดูกันได้ ออบิโดเองก็ไปจัดการกับฟิลิปที่ทำให้ตัวเองต้องขายหน้าในตอนจบท่านอายก็นั่งแอคอยู่ที่อาณาจักรที่ล่มสลายพร้อมกับให้ขุนนางที่ยังเหลือรอดบ้างตามแผนมาหา และได้บอกว่า อืมพวกเจ้าปกครองแคว้นตามเดิมต่อไปก่อนแล้วท่านอายก็ถามว่านี่เรเวน ผู้คนจะรู้ซึ้งถึงความโง่เขลาที่เป็นศัตรูกับข้าไหม เรเวนก็ตอบว่า ครับ ผู้คนทั้งหลายรู้ซึ้งถึงความโง่เขลาหากเป็นศัตรูกับท่านราชันมงตราผู้ยิ่งใหญ่แน่นอน ท่านอายก็พูดปิดท้ายว่า อืม เช่นนั้นก็คุ้มค่าที่ทำเช่นนี้ ข้าพึงพอใจมาก จบตอนที่สิบสาม โอเคก็จบไปแล้วนะครับกับ Overlord ในภาคที่สี่ก็ สิบสาม ตอนก็คอแห้งเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ไม่ได้ทำคลิปนานอาจจะเสียงลงบ้างอะไรบ้างพูดตะกุกตะกักบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็กลับมาลงรัวๆเหมือนเดิมแล้วแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไปฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมสวัสดีครับ